มื้อนี้ได้ปลาแซลมอนมาจ้า ก็สิเฮ็ดก้อยปลาแซลมอนจ้า อันนี้ก็หั่นไปแล้วถ้วยหนึ่ง แล้วก็สิ อันนี้หั่นอีก สิเฮ็ดอีก เฮ็ดสองอย่างเลยจ้ะ โอเคจ้า มาหั่นกันเลยจ้า โอเคจ้า ตอนนี้ก็มีต้นหอม ผักชี หัวหอม บักนาวจ้ะ แล้วก็ปลาแซลมอนของเฮาเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดก้อยแล้วบัดนี้ เอายับนี่เข้าไป ออกไปซะก่อน โอ้ย อ้าว หามาจ้ะ แล้วก็สิบีบบักนาวใส่นี่แหละจ้ะ แซ่บจ้ะ ปลาแซลมอน เฮ็ดดูอยู่ เพราะว่าอันแฟนเพิ่นก็มักกิน เจ้าของก็มักกินของซี้นะ หอมบักนาว <laughs> ใส่เลยจ้ะ บักนาวมื้อนี้น้ำดีขนาดเลย เอาช้อนมาคนก่อน จ้ะ โอเค ก็สิใส่ข้าวคั่วที่เฮาขาดบ่ได้นี่ ก้อยมันก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วบ้านเฮานี่มันหอมเด้ ฝรั่งยังแซ่บยังมักเลย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เอาบักพริกใส่บัดนี้ ใส่พอให้มันเผ็ดพอประมาณ คันเฮาสิกินเผ็ดเฮาค่อยใส่ใหม่ ก็สิใส่ ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านี่จ้า ใส่ แล้วก็น้ำปลาจ้า กะเอา <laughs> สิใส่หัวหอม เอา คนไปซะก่อน แล้วเราใส่ต้นหอมผักชีเนาะ มึงดูจ้ะ เป็นตากินแซ่บบ่ หอม โอ้ย ขอใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะเป็นคนที่มักข้าวคั่ว ไปได้ยำแล้วมันกรึบๆ ดี โอ้ย ขอโทษจ้ะ มันก็สิสั่นนิดจักหน่อยหนึ่ง เอา ต้นหอมผักชีลงไป นี่จ้ะ ขออนุญาตคนซะก่อนเด้อค่ะเด้อ